กลับเข้ามานะครับเบรกที่2กับรายการพระเครื่องสุวรรณภูมินะครับวันนี้จะมาพูดถึงเหรียญเปิดสภอ.เมืองนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะ เหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญกลมนะเป็นเหรียญกลมนะครับหูในตัวเป็นเหรียญปั๊มตัดนะครับเป็นเหรียญปั๊มตัดนะ แน่คอยจะดับอยู่เรื่อยเลย นะเห็นไหมครับ เป็นเหรียญปั๊มตัดอันนี้ยังอยู่ในพลาสติกแต่มีเหรียญที่ผมแกะแล้วนะครับเห็นไหมครับ ลำดับแรกเลยวิธีสังเกตนะครับพวกนี้พื้นต้องได้รับการขัดนะครับพื้นต้องได้รับการขัด ขัดใสบ้องเลย นะครับพื้นเหรียญนะครับนะ พื้นเหรียญเวลาเราสังเกตดีๆเพื่อนๆจะเห็นเสี้ยนไหมนี่จะเห็นเสี้ยนตามพื้นนะครับบริเวณด้านล่างแถวๆเนี้ย นะจะเห็นเสี้ยนหลายๆเส้นนะครับเห็นไหมครับเนี่ยตามพื้นส่วนอีกเหรียญที่แกะไปนะครับโดนเขาขัดไปนะครับโดนเขาขัดไปก็เลยทำให้ พิจารณายากนะครับแต่ความคมชัดยังอยู่นะครับความคมชัดยังอยู่ หลักการดูนะครับดูใบหน้าก่อนเลยนะครับใบหน้า ดวงตานะครับดวงตากลมบ้องเลย นะครับดวงตากลมกลมเป็นเม็ดเลยนะครับเห็นไหมครับ เส้นผมนะครับเส้นผมของหลวงพ่อหรือเกศาต้องมีความคมชัดนะครับคมชัดแบบนี้นะครับ เกศาต้องมีความคมนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับรอบๆศีรษะเห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นติ่งเล็กๆเงี้ยนะติ่งหนามเล็กๆแบบนี้นะครับเนี่ยจะมีติ่งหนามผุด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 ออกมานะครับรอบศีรษะของหลวงพ่อ นะครับนะ นี่ เห็นไหมครับนี่ ลำดับแรกนะครับลำดับต่อไปดูความคมชัดนะครับดูความคมชัดของเส้นหน้าผาก นะเส้นหน้าผากรอยเหี่ยวย่นนะครับดูดวงตา จริงๆ นะดูในดวงตานะครับเห็นไหมมันไปซูมไหนเนี่ย <laughs> กล้องจะฉลาดเกินเราซะแล้วนะ พวกนี้มันมีแสงสะท้อนมันมีเฟกนะครับเลยทำให้ ลำบากนิดนึงกับการจัดแสง นะบริเวณดวงตานะครับเหนือใกล้ๆคิ้วเนี่ยนะครับใกล้ๆคิ้วบริเวณเนี่ยก็จะมีเส้นนูนอยู่นะครับก็จะมีเส้นนูนเดี๋ยวค่อยๆหมุนให้ดู ค่อยๆหมุนให้ดูนะครับ จะมีเส้นนูนนะครับเห็นไหมครับเนี่ย นี่จะมีเส้นนูนระหว่างจมูกนะครับจมูก จะมีเส้นนูนวิ่งขึ้นมานะวิ่งขึ้นมาเล็กๆเนี่ยตรงปลายไม้จิ้มฟันเนี่ยนะครับจะมีเส้นนูนๆอยู่ นะนี่ยาขัดดำก็ยังอยู่นะครับจมูกเป็นสันนะครับเห็นไหมครับจมูกโด่งเป็นสันนะ เปลือกตาจริงๆแล้วจะมีเส้นซ้อนนะครับบริเวณเปลือกตาอันนี้กล้องแสงมันไม่พอนะครับแต่สั่งซื้อกล้องใหม่ไปแล้ว นะสั่งซื้อกล้อง HDMI ไปแล้วตัวเก่ามันไม่ใช่นะครับนะ พื้นผิวนะครับพื้นผิวตึงเพื่อนๆจะเห็นรอยขีดรอยขีดอย่างนี้จริงๆเป็นการขัดนะครับเป็นรอยขัด นะเป็นรอยขัด เห็นไหม เหมือนเหรียญแรกที่อยู่ในพลาสติกนะครับบริเวณนี้นะก็จะมีเสี้ยน นะบริเวณนี้จะมีเสี้ยนนะครับ สังกติคมนะคมชัดเลยนะครับ บริเวณ เนี่ยจะมีติ่งอยู่2ติ่งเห็นไหมครับเนี่ยจะมีติ่งแหลมๆอยู่ นะตรงปลายเนี่ยตรงปลายจีวรหลวงพ่อเนี่ยเห็นไหมครับจะมีติ่งแหลมอยู่2ติ่งฟึบออกมานะ คมมากนะครับคมมากพวกนี้นะ แล้วข้างใต้นะครับข้างใต้เดี๋ยวขออนุญาตกล้องตัดมาหาผมหน่อย ข้างใต้มันมีตำหนิซ่อนอยู่นิดนึงนะครับ เวลาเราตะแคงดูนะครับเวลาเราตะแคงดูข้างใต้ นะ ข้างใต้บริเวณนี้นะครับ ต้องตะแคงดูเท่านั้นนะครับนี่ นะตะแคงดูเสร็จปั้งเนี่ยมันจะมีเส้นซ้อนอยู่นะครับเนี่ย จะมีเส้นซ้อนอยู่บริเวณนี้นะครับเนี่ยเป็นเส้นแตกซ้อนกันอยู่ นะ ต้องหงายดูนะครับมองลักษณะตรงๆอย่างนี้ไม่ได้นะครับมองไม่เห็น เนี่ยต้องตะแคงดูแบบนี้นะครับนี่จะมีเส้นแตกวิ่งมา เป็นเส้นนูนนะครับวิ่งมานี่เลย เป็นจุดหนึ่งที่ผมใช้ดูนะครับเนี่ย มีติ่งปลายแหลม2ติ่งบริเวณนี้นะครับ บริเวณท้ายทอยจะมีหนามแหลมนะจะมีหนามแหลมๆนะครับเนี่ย ทีนี้ไปดูตัวอักษรกันบ้างนะครับไปดูตัวอักษร นะ คำว่าวัดปราสาทเยอนะครับเห็นไหมครับพวกนี้จะได้รับการขัดยังไงตัวหนังสือก็ยังคมอยู่นะครับนะตัวหนังสือไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่แต่ก็เป็นระเบียบเรียบร้อย นะครับอ่านแล้วได้ใจความเห็นไหมนี่ตัวหนังสือเป็นระเบียบเรียบร้อยวัดปราสาทเยอนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ด้านล่างก็ชัดเจนหลวงพ่อมุม นะครับ นะ ดูไปทีละตัวนะเดี๋ยวขออนุญาต หาจุดที่มันเล็กที่สุดก่อนเดี๋ยวจะหาให้นะครับแม่เสียดายตาเนี่ยมองไม่เห็น ถ้ามองเห็นตาได้เนี่ยสุดยอดเลยนะครับเพราะตำหนิมันจะไปอยู่ในนั้น นะ ด้านข้างเอาอีกจุดหนึ่งแล้วกันนะครับเป็นจุดที่ เพื่อนๆน่าจะจำนะครับน่าจะจำไว้เวลาเราตะแคงเหรียญดูนะครับเราตะแคงเหรียญดู นี่ จมูกนะครับบริเวณสันจมูกเนี่ยด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเราตะแคงดูเราก็จะเห็นเส้นแตกซ้อนกันอยู่นะครับเนี่ย 2-3 ขีดนะครับ อยู่บริเวณด้านล่างจมูกหลวงพ่อนะครับปลายจมูกหลวงพ่อเลยแต่ต้องตะแคงข้างดูนะ ตะแคงข้างดูนะครับมองตรงๆมองไม่เห็นนะครับ นะ หูเหรียญนะครับเจาะค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะเจาะค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับหูเหรียญ นะจะคว้านใหญ่นิดนึงนะ ด้านหลังเห็นไหมครับ หูเหรียญหากสังเกตดีๆไหนดูเหรียญนี้ดิเหมือนกันหรือเปล่า เหมือนกัน นะครับหูเหรียญจะคว้านใหญ่ๆหน่อยนะครับสังเกตดูรอยปลิ้นให้ดี นะรอยพับรอยปิ้นด้านหลังจุดที่ผมดูอันดับแรกเลยนะครับเหรียญรุ่นนี้ จะมีลักษณะพิเศษนะครับลักษณะพิเศษก็คือจะมีเหมือนคล้ายๆรอยร้าว นะครับคล้ายๆรอยร้าวบริเวณสันขอบนะครับเหรียญรุ่นนี้ขอบหลังไม่มีนะ ขอบหลังไม่มีนะครับแต่จะมีเส้นเนี่ยมีเส้นขีดยาวมาเลย เนี่ยเห็นไหมครับ จะมีเส้นขีดยาวๆมานะครับเห็นไหมครับเนี่ย ดูว่ามีไหมทองแดงก็มีนะครับอาปาก้าก็มีเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ มีด้านหลังมีนะครับจะมีรอย เป็นเส้นขอบนะครับ ส่วนรอยพับนะครับรอยพับนะครับใกล้ๆหูเหรียญจะมีอยู่สองฝั่ง รอยพับนะครับนี่ฝั่งนี้ก็มีฝั่งนี้ก็มีนะครับ แล้วมุมด้านล่างนะครับมุมด้านล่างก็จะมีเนื้อล้นอยู่นะครับเห็นไหมครับ นะจะมีเนื้อล้นอยู่ ผิวนะครับผิวขัดบอกแล้วว่าขัดนะครับขัด ต้องใสนะครับพื้นต้องใสนะ ตัวหนังสืออ่านออกเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับตัวหนังสือไม่ผอมเกร็งเห็นไหมครับ จานมันมากเหรียญนี้ เนี่ยดูจานทั่วเหรียญเลยส่วนใหญ่เหรียญรุ่นนี้นะครับจานทุกเหรียญ นะครับไม่ว่าจะเป็นทองแดงหรือเป็นอัลปาก้านะครับส่วนใหญ่แล้วจานเต็มทุกเหรียญนะครับจานเต็มทุกเหรียญ นะ ตำหนิด้านหลังก็ดูถึงความคมนะครับดูถึงความคมชัดนะครับแต่จริงๆรายละเอียดมันเยอะมากกว่านี้อีกนะครับ เนี่ยออ่างออ่างเห็นไหมครับออ่างหัวจะบี้หัวจะแตกนะครับแตกเป็นคล้ายๆงูเลย เหมือนงูกำลังอ้าปากเลยนะครับเห็นไหมครับเนี่ย แล้วหัวออ่างก็จะซ้อนกันเป็นสองหัวอย่างเงี้ยหัวหนึ่งพับลงข้างล่างอีกหัวหนึ่งเป็นรูปวงกลมนะครับดูแล้วเหมือนพญานาคมากเลย เห็นไหมครับ เนี่ยเหมือนงูอ้าปากเลยนะครับ เนี่ย ไล่ถัดมารู้สึกอีกตัวจะเป็นสระอะหรือไงเนี่ยเดี๋ยวนะเราไล่ไปเรื่อยๆบางทีพวกนี้ยาขัดมันไปบัง ยาขัดมันไปบังนะครับสระอะเห็นไหม หางสระอะนะครับหางสระอะจะเห็นไหมเนาะเหรียญนี้ นะสระอะข้างล่างนะครับจะมีเส้นแตกเนี่ย ตัวล่างนะตัวล่างก็จะมีเส้นแตกนะครับอันนี้ต้อง เดี๋ยวตะแคงดูหน่อย จะมีเส้นแตกอยู่ตรงด้านล่างนะครับด้านล่างสระอะตัวล่าง สระอะของคำว่าสะเกตนะครับเห็นไหมครับเนี่ย ด้านล่างจะมีติ่งอยู่นะครับจะมีติ่งอยู่หนึ่งติ่ง นะ เนี่ย ตรงปลายไม้จิ้มฟันนะครับนี่ฟึบมุมนี้เห็นนะครับเห็นไหมครับ การดูพระเนี่ยบางครั้งมันต้องหมุนให้ได้300นะครับ360องศา เนี่ยเวลาเหรียญโดนปั๊มโดนตีนะครับก็จะมีรอยยืดนะครับรอยยืดไหลเข้าหาขอบเห็นไหมครับเนี่ยเกิดประกายเสี้ยนเล็กๆเล็กๆนะครับไหลเข้าหาขอบเหรียญเนี่ย เห็นไหมแต่ยังคงเอกลักษณ์นะครับยังคงเอกลักษณ์เนี่ยมีรอยขอบเป็นวงกลมนะครับเนี่ยเห็นไหม มีรอยขอบคล้ายๆรอยลั่นนะครับรอยลั่นแต่จะไม่มีขอบยกสูงเป็นกระด้งนะครับเนี่ยจะปรากฏเป็นเส้นแบบนี้แทน ปรากฏทุกเหรียญปรากฏทุกเหรียญเลยนะครับหูเหรียญเห็นชัดเลยเมื่อกี้รอยพับ รอยพับบริเวณหูใกล้ๆหูนะครับเห็นไหมครับ จะมีรอยพับอยู่ ปึ๊บนะ ทีนี้มาดูจุดจ่ายตังจุดจ่ายตังนะครับตัวตัดด้านข้างฟึบ นะ บริเวณเนี้ย จะเป็นตัวตัดหยาบๆนะครับบริเวณนี้ ปึ๊บ นะบริเวณนี้นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยจะมีตัวตัดหยาบๆเหรียญรุ่นนี้ตัดคมนะครับตัดแล้วไม่ค่อยปรากฏรอยครูด นะเนื่องจากว่าใบมีดมันคมนะครับตัดชั่วขาดไปเลย นะเหรียญรุ่นนี้ตัดชั่วขาดไปเลยนะครับนะ เพราะฉะนั้นจะเห็นรอยครูดน้อยมากนะครับนะแล้วจะขาดไปเลยตัดขาดไปเลย นะอันนี้คือตัวตัด แต่ก็เหลือส่วนที่หยาบๆไว้นะครับส่วนที่หยาบๆไว้ข้างบน นะข้างบนนะครับ ด้านบนใกล้ๆห่วงเหรียญ นะ แล้วด้านล่างนะครับด้านล่างคำว่าพ่อจะมีร่องนี้เห็นไหมครับ เนี่ยจะมีร่องใหญ่ๆนี่หนึ่งร่อง จำตรงนี้ก็ได้นะครับเห็นไหมครับ ร่องใหญ่ๆนี่หนึ่งร่องนะแล้วใกล้ๆหูเหรียญนะครับเห็นไหม นี่ก็จะมีขีด ห่างๆนะครับจะมีรอยครูดห่างๆลงไปครึ่งมีดนะครับบริเวณนี้ นะ ฟืบมันไปโฟกัสไม้จิ้มฟัน นี่นะครับดูร่องห่างๆหน่อย จะเป็นตัวตัดหยาบๆนิดหนึ่งนะครับบริเวณนี้แล้วก็ทางด้านล่างก็จะมีร่องนะครับจำแค่2จุดนี้ก็พอ สำหรับตัวตัดด้านข้างเห็นไหมนี่มองเห็นลึกเลย นะครับ อ้าว ดับอีกแล้ว เอาล่ะใครมีเหรียญรุ่นนี้นะครับ ยังไงก็ลองส่งรูปมาดูนะครับพี่นพรัตน์นะครับ ถามบอกว่าเล่นหากันแพงไหมพี่เมื่อก่อนมันหมื่นกว่าบาทนะครับเหรียญรุ่นนี้ หมื่นกว่านะครับสวยๆสวยๆสภาพแบบนี้ถ้ายาขัดเดิมๆแบบนี้หมื่นกว่าบาทเดี๋ยวนี้ก็ เอาซื้อง่ายขายคล่องก็ 6,000 ถึง 8,000 นะครับลงมาแต่ก็ลงมาไม่เยอะเนื่องจากว่าเป็นเหรียญรุ่นหนึ่งที่หายากลองลงมาจากรุ่น1รุ่น2นะครับ นะก็กลายเป็นเหรียญหายากของหลวงพ่อมุมไปนะครับ คุณยุทธพลสวัสดีครับแชร์ครับขอบพระคุณมากเลยนะครับ <coughs> คำถามเดี๋ยวผมจะมาตอบให้ เบรกสุดท้ายนะครับช่วงนี้เรามาพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเบรกที่3นะครับผมจะกลับมาตอบคำถามให้ทาง SMS นะครับ 4230777 แล้วก็ในแฟนเพจ Facebook พระเครื่องสุวรรณภูมิ ร่วมพูดคุยกันนะครับ 026786761 นะครับเบอร์นี้โทรเข้ามาได้เบรกหน้าเตรียมตัวกันให้ดีเตรียมคำถามให้พร้อมโทรติดปิดเสียงทีวีนะครับ พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ครับ